มาดูแม่ไก่กันค่ะ อ่าเป็นแม่ไก่ที่เราป่งเมื่อวานนะคะ อ่าจะให้ดูนะคะว่าไข่ที่เหลืออีกสองฟองนะคะที่ว่ามีตัวอยู่นะคะเพราะว่าถ้าไข่เป็นน้ำก็คือว่า อ่าที่นี่เขาเรียกว่าไข่ค้างหาง ถ้าภาษากลางก็คือว่าไข่ข้าวนะคะให้ดูนะคะเพราะว่า อ่าเป็นยังไงเอ่ยนี่ไง อ่าเขาออกเป็นตัวนะคะก็จะเหลือเปลือกไข่นะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ อ่า เป็นเปลือกไข่นะคะเปลือกไข่นี้กับด้านในโน้นอีกอันนะคะเดี๋ยวเราจะ นับให้ดูนะคะว่า เมื่อวานมีลูกเจี๊ยบอยู่เก้านะคะวันนี้ถ้าสองฟองนี้ออกก็จะต้องเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดตัวนะคะเพราะว่าเมื่อวานมีเก้าตัววันนี้รวมสองนะคะก็จะเป็นสิบเอ็ดตัวลูกเจี๊ยบค่ะ นับกันนะคะ ไหนเอ่ยขอนับหน่อยเห็นชัดไหมคะ เราเราจะเปิด เปิดด้านบนนี้เนาะจะได้นับง่ายนะคะเพราะตรงนั้นมันจะติดตรงขอบกรงนะคะ นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูเนาะ เปิดก่อนเนาะ ค่ะ นี่นะคะ ลองนับดูก่อนแม่ลายขอนับลูกเจี๊ยบหน่อยมีสิบเอ็ดหรือเปล่า ไหนขอดูก่อนนับไม่ถนัดเลยค่ะ เราจะนับยังไงดีเอ่ยให้ถนัดสุดๆถ้าเปิดเขาก็จะออกไปเลยนะคะ นะคะ ก่อนโอ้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 ยายามีเอ่อน้องเอื้อยกับน้องอ้ายเข้ามาทำไมลูก เป็นน้องเอื้อยกับน้องอ้ายนะคะพอดีเขามาหาแม่ลายนะคะแต่ว่า เอ่อไม่ใช่ลูกของแม่ลายเขาก็จิกนะคะ เอ่อน้องเอื้อยกับน้องอ้ายเป็นลูกของแม่ชาลีนะคะอันนี้นะคะ เขาก็อยากจะมาชมน้องเนาะแต่แม่ของน้องนี่ไม่ชอบนะคะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับเนาะมีอยู่ตรงน้ำนี่หนึ่งตัวนะคะ เขาออกไปนู่นละ แม่ลายขอขอแม่นับดูก่อนได้ไหมคะ หนึ่ง เห็นนะคะ เราเราเราจะนับกันได้ไหมคะเนี่ย แม่ลายขอนับดูก่อนได้ไหมคะ เนี่ยนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดค่ะนับทันกันไหมคะ นับทันกันไหมคะ นี่ค่ะ จังหวะแม่เขาแม่เขาบังอยู่ตรงนั้นเนาะเราจะไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้ก็จะมีเอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าด้าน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 นอกสามนะคะ แล้วก็รวมตรงนี้หนึ่งนะคะเอาออกไปนอกสี่ละ อ่าถ้าเป็นนอกสี่ก็สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดค่ะ นับเห็นเหมือนกันไหมคะ สิบเอ็ดตัวค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะเห็นชัดไหมคะ ด้านนอกนะคะมีสี่นะคะถ้าด้านในนะคะ เอ่อ มีเจ็ดค่ะ ข้างนอกสี่ข้างในเจ็ดนะคะจะนับง่ายหน่อยเนาะเห็นกันไหมคะ เป็นสิบเอ็ดนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งสองข้างในเจ็ด นี่ค่ะข้างนอกค่ะ ข้างนอกตัวนี้ออกมาเป็นห้าแล้วค่ะ แม่ลาย มาขอนับลูกเขานะคะไม่ได้มารบกวนเขานะคะ แม่ลายไหนขอเช็คลูกก่อน นี่ค่ะแม่ลายสอนลูกกินข้าวหน่อย นั่นเขาสอนลูกกินข้าวแล้วค่ะกินข้าวก่อน เข้ามาข้างในกันแล้วค่ะ เข้ามาด้านในกันหมดแล้วนะคะ มาแล้วเห็นเริ่มชัดแล้วค่ะเริ่มชัดแล้ว นี่ค่ะเห็นกันไหมคะมีสิบเอ็ดนะคะ นี่ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดค่ะ เห็นกันแล้วนะคะนี่ค่ะ สิบเอ็ดนะคะ มีสิบเอ็ดตัวค่ะเมื่อวานเราเขย่าให้ดูนะคะที่ว่าไข่นะคะเวลาเขย่าแล้ว ไม่ดังครกๆนะคะก็คือว่ามีตัวอยู่นะคะก็คือออกเป็นลูกเจี๊ยบแล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะ มีน้องโมโม่มาเฝ้าด้วยค่ะ โมโม่โมโม่กับเจ้าเล้า มาเป็นเพื่อนกันค่ะ โมโม่เขาให้จับนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ โมโม่ โมโม่ให้จับหน่อยนี่ โมโม่ นี่ค่ะ โมโม่ค่ะ โมโม่เป็นไก่ที่น่ารักนะคะ นี่ค่ะ โมโม่เป็นไก่น่ารักนะคะ กำลังอาจจะเป็นแม่ไก่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เลย ค่ะ โมโม่โชว์ความงามหน่อย <laughs> นี่ค่ะ โมโม่ค่ะ โมโม่เป็นไก่ที่น่ารักนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้องเอ้ยกับน้องอ้ายนี่ค่ะ ว้าย อย่า อย่า อย่าลูก <laughs> น้องเอ้ยอยากจะเข้าไปข้างในนะคะ เขาคงอยากกินข้าว เดี๋ยวเราจะเอา เอ่อ ขยับด้านนี้เนาะ เพราะว่าน้องเอ้ยน่าจะอยากกินข้าว เดี๋ยวก็มีโดนจิก <laughs> แม่ไก่เขาก็ เอ่อ ปกป้องลูกเขานะคะ เดี๋ยวนะคะ เราจะเอาไม้ปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ กันไว้ว่า เอ่อ น้องเอ้ย น้องอ้าย เดี๋ยวเขาจะเข้ามาในกรงอีกนะคะ ตอนนี้แม่ชาลีนะคะ ของแม่น้องเอ้ย น้องอ้าย เขาไปไข่นะคะ นี่ค่ะ มาทางนี้ด้วยค่ะ คุณพ่อค่ะ คุณพ่อกำลัง อ่า เลื่อยฟืนค่ะ อ่า ฟืนจะเอาไปใช้ อ่า หุงต้มนะคะ คือว่าเรา เราใช้ฟืนก่อไฟนะคะ เพราะว่าจะได้ประหยัดแก๊สรายเดือนเนาะ คือจะได้ลดรายจ่ายนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ มาด้านนี้นะคะ